นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันพุธแรม 8 ค่ำเดือน 10 ปีมะโรง วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ เดินทางไหว้พระขอพรดีนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนเงิน สีโชคของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังโป่งขามพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคล สูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้า เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด เช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนเลขมงคลวันนี้ เลข 1 เลข 0 และเลข 7 Mindset วันนี้ หลวงพ่อชาสุภัทโท สอนไว้ว่าเวลาโกรธขึ้นมาจะด็อกเตอร์หรือป.4 ก็โง่เท่ากัน ควรมีสติ สติจะทำเรื่องใหญ่ให้กลายเป็นเรื่องเล็ก แต่ถ้าขาดสติเรื่องเล็กก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ